สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรับฟังคำทำนายประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากช่อง ชาริสม่า สี่ห้าหก นะคะ ช่องที่พยากรณ์โดยหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อให้คุณฟังแล้วเกิดปัญญาในการแก้ปัญหาและนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและมั่งคั่งค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับทุกท่านอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ มีดาวย้ายทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกันเลยนะคะ และมีดาวศุกร์ค่ะที่จะย้ายถึง สอง ครั้งภายในเดือนนี้ ทำให้อิทธิพลจากดวงดาวเนี่ยค่ะ จะส่งผลต่อทุกๆท่านนะคะ อย่างหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำนายกันแบบเจาะลึกนะคะ ในแต่ละลัคนาราศีค่ะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ หลายคนก็มีแพลนที่จะจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เรารู้พลังงานของดวงดาวล่วงหน้าเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าการที่เรารู้พลังงานของดวงดาวว่าจะส่งอิทธิพลกับเราอย่างไรนะคะ ล่วงหน้าก็เหมือนกับเรามีเข็มทิศนำทางนั่นแหละค่ะทุกท่านเห็นด้วยไหมคะว่าการเดินทางยังต้องใช้แผนที่ยังต้องมีทางลัดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้หลงทางและเสียเวลาชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะ หากมีทิศทางรู้ว่าอะไรดีกับตัวเรา อะไรที่ควรระวังอะไรที่ควรหลีกเลี่ยง ช่วงจังหวะไหนเป็นช่วงเวลาที่ดีและปังที่สุดของคุณ และช่วงไหนที่คุณเนี่ยควรระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะคะมีแผนที่ส่วนตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเดินทางเข้าใกล้สู่ความสำเร็จและความปรารถนาของตนเองได้ง่ายและเร็วขึ้นค่ะ และเช่นเคยนะคะ ช่องชาริสม่า สี่ห้าหก ของเราเนี่ยนะคะทำนายโดยหลักลัคนาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาของตนเองค่ะ ก่อนรับฟังคำทำนายคุณสามารถไปตรวจลัคนานะคะ ด้วยตนเองง่ายๆค่ะ โดยการคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ชาได้ใส่ขั้นตอนให้คุณทำตามได้อย่างง่ายๆแล้วค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ทราบลัคนาของตัวเองอยู่แล้วค่ะ เราไปฟังคำทำนายกันดีกว่าค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวศุกร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการเงินและความรักนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานของดาวศุกร์นะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเสน่ห์ อะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นของสวยๆงามๆ ของดูดีมีราคานะคะ พลังงานก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส การทำตามความสุขทำตามใจตัวเองนะคะ ก็จะมีความขาดการยับยั้งชั่งใจอยู่ด้วยนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมหรือว่าสหัชชะนะคะสำหรับชาวลัคนาสิงห์ก็จะส่งผลในเรื่องของสังคม เสน่ห์แล้วก็การงานค่ะ ช่วงนี้นะคุณมีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ มีเสน่ห์มากๆเลย ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่มีความโดดเด่นเป็นสง่าอยู่แล้ว ช่วงนี้คุณจะยิ่งเด่นเข้าไปอีกค่ะ ใครๆก็อยากจะเข้าใกล้หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกับคุณในช่วงนี้นะ แล้วก็จะได้อยู่ท่ามกลางคนที่โดดเด่นเหมือนกันด้วย บางคนเนี่ยเสน่ห์แรงมากๆเลยนะคะ จนมีคนใกล้ตัวเนี่ยมาชอบนะ และช่วงนี้ค่ะ คุณจะเป็นที่สนใจมากๆเลยนะคะ ไปไหนก็จะได้รับการตอบรับแล้วก็ความสนใจอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นค่ะ การวางตัวที่ดีของคุณเนี่ย ก็จะนำโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องเจอคนเยอะสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องงาน หรือถ้าคุณเนี่ยอยากมีความก้าวหน้าเรื่องงาน หรืออยากจะมีเงินเข้าเยอะๆนะคะ คุณก็ต้องออกไปเจอคนเยอะสักหน่อยนะคะ หรือว่าติดต่อกับคนเยอะๆค่ะ การติดต่อกับคนในที่นี้นะคะ หมายถึงการโพสต์ออนไลน์โซเชียลต่างๆได้เช่นกันนะคะ รวมไปถึงการออกไปเจอลูกค้า โทรหาหรือว่าติดต่อลูกค้านะคะ ต่อมาเป็นดาวพุธนะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมไปจนถึงวันที่เก้ามกราคมค่ะ ดาวพุธหรือว่าหมายเลขสี่นะคะ ให้นึกง่ายๆเลยค่ะ ว่าคือการค้าขายเจรจาติดต่อนะคะ รวมไปถึงการพูดการสื่อสารการเดินทางการเปลี่ยนแปลง และเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวหรือว่าพันธุนะคะ สำหรับชาวลัคนาสิงห์เนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของครอบครัว การเงินแล้วก็โชคลาภค่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น ฐานะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบผิดหูผิดตาเลยค่ะ จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าที่ดิน หรือคุณจะได้เงินจากสิ่งเหล่านี้นะคะ เช่นขายบ้านรถหรือว่าที่ดินหรือว่าทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้ค่ะ หรือว่าสมาชิกของคนในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะ ได้เงินเพิ่มหรือว่ามีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มพูนขึ้นค่ะ และช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาสิงห์ปังมากๆเลยค่ะ เงินหาง่ายนะคะ ได้เงินจากหลายช่องทาง ก็คือเป็นกอบเป็นกำเลยอ่ะ ทั้งตัวคุณและคนในครอบครัวนะ และดาวดวงต่อมาที่จะย้ายนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลขหนึ่งนะคะ ให้นึกถึงเรื่องของความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำ มีความมั่นใจ มีความรับผิดชอบสูง กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าตัดสินใจค่ะ แต่ก็จะตามมาด้วยความดื้อรั้นเอาแต่ใจแล้วก็ใจร้อนนะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งบริวารหรือว่าปุตตะค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ลูกหลานของคุณเนี่ยนะคะ จะมีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เป็นหน้าเป็นตาให้คุณ สร้างความภูมิใจนะคะ แต่ก็จะมาพร้อมกับความดื้อทะนง เพราะว่าความเก่งของตัวเองค่ะ ใครที่มีลูกน้องนะคะ ช่วงนี้พวกเขาจะทำงานได้ดีค่ะ ผลงานเป็นที่พอใจ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ เพราะว่ามีบางอย่างที่จะต้องจัดการด้วยตัวเองนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะทำตัวเหมือนเด็กๆเอาแต่ใจค่ะ ความเอาแต่ใจเล็กน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย แต่ก็พยายามดูให้ดีค่ะ พยายามควบคุมตัวเอง อย่าให้เสียภาพลักษณ์นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เรื่องการวางตัวนะคะ ให้ดูเคารพน่าเชื่อถือน่านับถือเนี่ยสำคัญมากๆเลย ต่อมาค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายอีกครั้งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมค่ะ หมายเลขหก หรือว่าดาวศุกร์นะคะ เราพูดไปแล้วว่าคือเรื่องอะไร จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวหรือว่าพันธุนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของครอบครัว การงาน แล้วก็สังคมค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสรีโนเวทบ้าน หรือว่าตกแต่งบ้านให้สวยงาม ซื้อของเข้าบ้าน ขยับขยายบ้านนะคะ คือคุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของคุณค่ะ ให้มันดีขึ้นสวยขึ้นนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัว ใช้เวลาดีๆด้วยกันค่ะ บางคนบางท่านนะคะ ได้ท่องเที่ยวกับครอบครัว เป็นช่วงรวมญาติค่ะ สังสรรค์เฮฮา แต่ก็อย่ามัวปาร์ตี้จนเสียงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานของคุณก็ปังมากเช่นกัน เป็นช่วงที่จะมีโอกาสดีๆเข้าหาคุณเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงโกยเลยค่ะ ก็ขอให้คุณเนี่ยทำให้เต็มที่นะคะ ตั้งใจ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำสำเร็จก็จะยิ่งมั่นคงมากขึ้นค่ะ คือมั่นคงแล้วก็ปังยาวๆไปเลยนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ในสายงานที่คุณทำ ธุรกิจเนี่ยจะเติบโตมากขึ้น และงานที่ทำเนี่ยนะคะ จะสร้างความมั่นคงให้คุณค่ะ ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นอะไรนะ ตอนนี้สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยนะคะ มันเริ่มผลิดอกออกผลงอกเงยแล้วค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ดาวอังคารจะย้ายติดติดกันเลยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารเนี่ยนะคะ หรือว่าหมายเลขสามค่ะ คือดาวนักรบนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของความขยัน บ้าพลังค่ะ แล้วก็พลังงานสูงมากๆ มีความทรหดอดทน เป็นขาลุยนะคะ บุกบ่าฝ่าฟัน ตามมาด้วยอารมณ์ร้อนความประมาท คิดแล้วทำเลยนะคะ ไม่วางแผนให้รอบคอบ ตัดสินใจเร็วค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งบริวารอีกแล้วนะคะ หรือว่าปุตตะก็จะส่งผลในเรื่องของบริวารครอบครัวแล้วก็ความเจริญค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลูกหลานหรือว่าลูกน้องของคุณเนี่ยจะนำข่าวดีมาให้สร้างชื่อเสียงให้คุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาสำหรับการเฉลิมฉลองเที่ยวเล่นกับครอบครัวนะคะ มีแต่เรื่องน่ายินดีเข้ามานะคะ ในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาสิงห์ นอกจากจะได้เฉลิมฉลองส่งท้ายปีแล้วนะคะ คุณอาจจะได้ฉลองข่าวดีบางอย่างก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เช่น คุณอาจจะได้ดีลธุรกิจบางอย่างนะคะ ชามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยน่าจะมีข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินทรัพย์สินนะคะ ก็คือจะได้เงินก้อนนั่นเอง แต่มีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เป็นดาวอังคารนะคะ ก็จะมีความรักสนุกอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮา แล้วก็ค่อนข้างสำเริงสำราญรักสนุกนะคะ พยายามให้อยู่ในขอบเขตที่ดีนะคะ พยายามอย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานดาวของคุณเนี่ยดีมากๆเลย แต่ถ้าคุณทำเรื่องที่มันผิดศีลหรือว่าผิดครรลองคลองธรรมเนี่ยนะคะ พลังงานจะเปลี่ยนทันทีค่ะ จากดวงปังเนี่ยจะเป็นพังได้นะ และบางคนค่ะลูกหลานของคุณหรือว่าลูกน้องเนี่ยอาจจะดื้อขัดคำสั่งนะคะทำตรงข้ามกับสิ่งที่คุณสั่งนั่นเอง อันนี้ก็อยากจะให้ใช้สติเหตุผลแล้วก็ปัญญาในการจัดการปัญหานะคะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายนะคะ ส่งท้ายปีก็คือพระเกตค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ หมายเลขเก้านะคะ คือพระเกตก็จะส่งผลในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาการทำบุญการเดินทางไกลนะคะ ภาษาต่างประเทศออนไลน์โซเชียลต่างๆค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งความเจริญหรือว่าสุภะนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความเจริญตามชื่อเลยค่ะ แล้วก็กรรมส่งผลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ อิเล็กทรอนิกส์ โซเชียลนะคะ ความทันสมัยต่างๆนะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ดีมากๆค่ะ เงินเข้าดีมากและตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ทั้งไป ทั้งทำงานนะคะ หรือว่าไปเที่ยวเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยค่ะ หากคุณมีช่องทางออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ควรเน้นเรื่องนั้นมากๆเลยค่ะ แล้วเงินจะเข้ารัวๆนะคะ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีช่องทางออนไลน์ คุณควรเน้นการโปรโมทหาลูกค้าจากช่องทางออนไลน์นั้นนะคะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผลบุญหรือว่าความดีที่ทำมาเนี่ยนะคะส่งผลให้คุณเร็วมากๆเลยค่ะ ถ้าที่ผ่านมานะคะ คุณคิดดีทำดีตั้งใจทำงานมาตลอด แล้วก็เป็นคนที่สะสมความดีมาเยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดแบบผิดหูผิดตาเลยนะคะ แต่ถ้าที่ผ่านมานะคะ คุณไม่ได้ทำความดี แต่ว่าทำสิ่งตรงข้ามก็คือทำบาปนะคะผลกรรมค่ะ ก็จะส่งผลเร็วเช่นกัน อันนี้นะคะ จะออกมาดีไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำที่ผ่านมาของคุณแล้วค่ะ สรุปเลยนะคะ ชาวลัคนาสิงห์ช่วงนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ปังมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องงานเงินความรักครอบครัวนะ จะมีฐานะมั่นคง ทรัพย์สินเนี่ยก็จะเพิ่มพูน ทำอะไรก็งอกเงยเจริญก้าวหน้าไปหมดค่ะ เป็นช่วงที่ดาวประจำบ้านดีนะคะ ไม่มีดาวประจำบ้านเสียเลยแล้วก็อยู่ในตำแหน่งบ้านที่ดีมากๆด้วยนะคะ เลยทำให้มีแต่เรื่องน่ายินดีแล้วก็ข่าวดีค่ะ และหากที่ผ่านมาคุณทำความดีไว้เยอะมากมายก็จะยิ่งเจริญก้าวหน้าเข้าไปอีกค่ะ คูณสองคูณสามกันไปเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คงมีแค่ความยับยั้งชั่งใจ และอย่าหลงระเริงไปกับความสำเร็จ เพราะทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดวงดาวเนี่ยนะคะ เขาจะโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งตลอดเวลาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่พลังงานดี คุณก็ควรตั้งใจทำให้เต็มที่ กอบโกยให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ หากคุณเนี่ยคิดดีทำดี ไม่ว่าดาวจะเดินทางอย่างไรไปอยู่บ้านไหนนะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านเนี่ยนะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังงานที่ดีๆค่ะ อะไรที่ผิดพลาดไปในปีนี้นะคะ ก็ขอให้เรียนรู้นำมาเป็นบทเรียนเพื่อก้าวเดินต่อไป อย่างมีสติและความรู้ในปีต่อไป ละทิ้งพลังงานลบๆเอาไว้ข้างหลังให้หมดเลยนะคะ ส่วนอะไรที่ดีๆ เราก็เก็บมาเป็นพลังใจให้เดินต่อไปอย่างมีสติและทรงพลังค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยจิตใจที่แจ่มใสกันนะคะ และชาก็จะยังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ